คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์นะครับในวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายน 2568 ครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยเบาบางเหลือเกินนะครับไม่รู้จะไปลีกกันไหนกันดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่า ผลงานเมื่อวานนี้ครับ2ตัวที่ให้ไปนะครับ1ทีมนะครับ CSK มอสโกก็ทำได้เพียงแค่เสมอ ส่วนอีก1ทีมครับบาเซิลครับตัวมั่นใจของเราครับเขาสามารถเอาชนะได้ 4-1 เรียกได้ว่าสุดประทับใจกันอีกแล้ว ส่วนผลงานตลาดสดเป็นยังไงครับ ผลงานตลาดสดก็เรียกว่าสุดประทับใจจริงๆครับ ก็บอกแล้วว่าเบอร์หนึ่งของวงการตลาดสดต้องยกให้กับแจ็คบอลทูเดย์เท่านั้นครับ เมื่อวานนี้ครับพากันนำเล่นเนี่ยประมาณ 20 ไม้ ก็ชนะไปถึง 16 ไม้ แพ้ไปเพียงแค่ 4 ไม้เท่านั้น ช่วงนี้โปรแกรมฟุตบอลอาจจะเบาบางไปหน่อยครับ แต่ตลาดสดต้องเรียกได้ว่าสุดประทับใจครับ ช่วงนี้ผมแนะนำนะครับ การลุยตลาดสดนะครับ มันจะมีฟุตบอลลีกรองๆต่างๆครับ ที่ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยเข้ามาทำการแข่งขัน เราไปลุยตลาดสดได้ดีกว่าครับ รับรองครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ถ้าใครที่อยากลุยตลาดสดไปกับแจ็คบอลเดย์ครับ อย่าลืมครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรืออีกหนึ่งช่องทางครับ @ft19 ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะวัด 2 ตัวชัวร์หน้าช่องกัน 2 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลหญิงก็แล้วกันครับ ซึ่งฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยมันไม่มีให้เราน่าสนใจวันนี้ขอลุยฟุตบอลหญิง 2 คู่เลยก็แล้วกันครับ ซึ่งคู่แรกนะครับ 16:30 น.นะครับ เป็นคู่ระหว่าง ออสเตรเลียนะครับเจอกับอาร์เจนตินาถ้าเรื่องฟุตบอลชายนะครับเราจะยกให้กับอาร์เจนตินาใช่ไหมครับ แต่ถ้าฟุตบอลหญิงครับต้องยกให้กับทีมชาติออสเตรเลียครับฟีฟ่า ranking นะครับออสเตรเลียหญิงนะครับดูดีกว่าอาร์เจนตินาถึง 15 อันดับเลยครับ เพราะว่าทีมอย่างอาร์เจนตินานะครับอยู่ประมาณ 30 กว่า ส่วนออสเตรเลียเนี่ยอยู่อันดับ 16 กว่า แล้ววันนี้ครับแบกน้ำหนักมา 1.5 ครับ 2 โอกาสที่ออสเตรเลียนะครับชนะเนี่ยมีสูงครับ ซึ่งผมมองว่า 1 เม็ดมีแน่ครับลุ้นเม็ด 2 ครับ ถ้าเม็ดแรกมาไวเตรียมนับ 1 เตรียมนับ 2 เตรียมนับ 3 ไปกับทีมชาติหญิงออสเตรเลียกันได้เลยครับ ส่วนอีกคู่นะครับเป็นบิ๊กแมตช์ครับคู่ระหว่างทีมชาติบอลหญิงบราซิลนะครับเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น อันดับฟีฟ่า ranking ต้องบอกว่าสูสีกันมากครับ เพราะว่าบราซิลนะครับอยู่อันดับ 8 ของฟีฟ่า ranking ส่วนญี่ปุ่นนะครับอยู่อันดับ 5 เรียกว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ วันนี้นะครับอยู่ที่ว่าใครจะเด็ดขาดมากกว่ากันครับ แต่ผมเชื่อว่าทีมญี่ปุ่นอย่างเอเชียนะครับเป็นทีมที่มีวินัยและโฟกัสนะครับไม่ว่าจะเป็นอุ่นเครื่องหรือรายการแข่งจริงนะครับทีมญี่ปุ่นนะครับเน้นทุกนัดครับแล้ววันนี้ครับเป็นฝั่งบราซิลนะครับแบกน้ำหนักมาปอซึ่งผมมองว่าโอกาสที่ลงเอยด้วยการเสมอเนี่ยมีสูงครับแต่ถ้ามีผู้ชนะขอเลือกไปที่ญี่ปุ่นครับเชื่อได้ว่าวันนี้ญี่ปุ่นจะไม่แพ้บราซิลอย่างแน่นอนครับฟุตบอลทีมชาติหญิง2ทีมที่เราจะไปครับวันนี้ให้ไปที่ออสเตรเลียและทีมชาติญี่ปุ่นจะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลเรกันแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับก็สามารถปัดขวาเข้ามาได้เลยครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ ft19 ครับแล้ววันนี้ครับถ้ามีโปรแกรมต่างๆที่ลงทำการแข่งขันครับแจ็คบอลทูเดย์จะเริ่มพานำตลาดสดทันทีนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้โปรแกรมน้อยหน่อยอาจจะค่อยๆลุยไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบวูบวามเหมือนที่ผ่านมาก็ต้องดูตามโปรแกรมกันด้วยนะครับแต่รับรองครับอยู่กับแจ็คบอลเดย์มีแต่ความประทับใจกันแน่นอนให้ทุกระบบจบที่แจ็คบอลบอลทูเดย์ไร